คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ วันนี้ใครคนนั้นอยากบอกคุณจังเลยว่าเป็นยังไงบ้าง Wait for me รอฉันก่อนอย่าฝ่าวอย่าฝ่าวอย่าเพิ่งรีบไปสายอย่าฝ่าว บางคนชักช้าอึดอัดยืดยาดไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์สักทีเนาะแล้วเขาก็คงจะรู้ตัวแหละ รู้ว่าคุณจะไม่รอแหละนะคะ You are not like others I know เขาบอกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นที่เขารู้จัก คุณอาจจะพิเศษนะคะกว่าคนไหนๆที่เขาเคยพบมานะคะ Really miss your voice คิดถึงเสียงของคุณมากนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงกันสักพักแล้ว หรือส่วนใหญ่เนี่ย ใช้ข้อความเป็น text ในการสื่อสารกัน หรือไม่อีกไหนก็คือ ก็อยากได้ยินเสียงคุณแหละ <laughs> ไม่ว่าจะไม่ได้ยินนานแล้วหรือเพิ่งได้ยินก็ตาม I'm taking full accountability of my past actions นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นผลจากการกระทำในอดีตของเขาไม่รู้เรื่องอะไร การงาน อาชีพ ความรัก ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณอ่ะ เขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบ กับสิ่งนั้นที่เขาเคยทำไว้กับคุณในอดีต ถ้าเคยทำไว้ไม่โอเคนะคะ I wanna have a family with you one day อยากจะให้ความสัมพันธ์ลิ้นพัน อยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่จับต้องได้ในอนาคตนะคะ สร้างครอบครัว แต่งงานแต่งการถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะสร้างครอบครัว หรืออยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณ I wish to see you again อยากจะเจอเธออีกครั้งอ่ะ จะได้ไหมอ่ะ นะคะ I was healed by your beautiful smile and voice เหมือนเห็นคุณแล้วดีต่อใจค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยยิ้มและเสียงของคุณ I never forgotten about you ไม่เคยลืมเธอเลยนะ Are you talking to anyone else? นี่เธอกำลังคุยกับใครอยู่ปะ มีอารมณ์หวงด้วยล่ะ How can I let go? เขาถามว่าเขาจะปล่อยได้ยังไง ปล่อยแล้ว จะปล่อยคุณออกจากใจไปได้ยังไง หรืออีกในหนึ่งกับเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยทำไว้ไม่น่ารักกับคุณอาจจะเป็นภาพจำภาพหลอนภาพที่เขาก็ยังแบบ ภาพวันๆที่เคยทำไว้อะมันเหมือนแบบยังสลัดไม่ออกอะค่ะ ยังหลอนในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้กับคุณก็เป็นได้นะคะ